เอาละครับ ผมก็จะมาสำรวจบ่อน้ำของเราที่ทำไว้วันก่อนนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ เดินไปเลย อยู่ข้างหน้านี่เองครับ เราเดินไปสักหน่อยก็เห็นแล้ว โอ้ แดดร้อนมาก แต่ก็เมื่อผมรู้สึกว่าฝนกำลังจะตก แต่มันคุณน่าจะนอน โอ้ เละ เละ โคตรเหี้ยเลยทุกคน เฮ้ย
จับไก่ จับเขียด
มันทำเหี้ยอะไรของมันนะทุกคน มันอยู่ได้ทุกคน
แม็กแมน
อะไรของมึงวะ
จะตามไป
เอาดิ
จะถ่ายเนี่ย ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้านี่ ฮะ เอ้ย เสีย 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 ห่วย ห่วยเนี่ย บักม่วงกูเลียมันเลย ท่านผู้ชมเบิ่งว่าผมเลียมันเลยบุญน่ะ โอ้โห เต็มเต็ม เหี้ย
เอาออกมากินดิ
เดี๋ยวเราไปชมเอาแจ่วกัน กินก่อนละ เอาแจ่วก่อนละ
มันจะปัญญาอ่อนมากเลยครับ
เออ กูเจ็บตีน เอ้ย เจ้ากูดิ ปรึกษาเจ้ากูดิ อุ๊ย มองกูดิปะ
เอา
มองกูดิปะ ถ่ายยังมะ
ถ่ายแล้ว
เก็บเก็บ ม่วง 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 เออ เค็มว่ะ เนี่ยมากินต่ำไหมนี่ บิน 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 บิน
ดูครับทุกคน
บิน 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 เนี่ยมา มึง ไม่ได้โคตรปัญญาอ่อนเลยว่ะ มันโคตรปัญญาอ่อนเลยว่ะ โอ้ โคตรเบื่อ
เอาละครับ เราก็จะพอแล้ว โอเค
แตก
พอแค่นี้แล้ว